อาการบาดเจ็บในสนามฟุตบอลเป็นเรื่องปกติครับแม้แต่เรื่องขาหักก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆแต่อาการบาดเจ็บที่เจอเข้าเต็มๆที่หน้าแบบนี้เราไม่ค่อยจะได้เห็นครับแล้วก็หวังว่าจะไม่ได้เห็นแบบนี้อีกครับจานลุจิ ดอนนารุม่าในทวารเปเชต้องเจอกับเรื่องเลวร้ายที่สุดรับคริสต์มาสนะครับหลังจากที่โดนซัดของคู่แข่งเข้าเต็มหน้าจนเป็นแผลเวอะครับในเกม ligue1 ระหว่างโมนาโกกับเปเชเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาครับที่สนามสตาร์ทหลุยเดอร์นายทวารอิตาเลียนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 22 นะครับเมื่อวินฟริดซองโก้ของโมนาโกหลุดเข้าไปทางกราบขวาแล้วก็เลี้ยงจี้เข้าหาประตูครับขณะที่ดอนนารุม่าก็พยายามจะเข้าไปบล็อกนะครับแต่ว่าพอบอลห่างตัวเป็นจังหวะที่ดอนนารุม่าเข้ามาบล็อกได้พอดีซิงโก้พยายามกระโดดหลบนะครับเพื่อให้ปะทะกับดอนนารุม่าแต่ปรากฏว่าสตั๊ดของเขาไปเฉี่ยวเข้าที่ดอนหน้าของนายทวารทีมชาติอิตาลีเข้าและก็ได้แผลเป็นทางยาวครับหลังจากที่ปฐมพยาบาลกันอยู่นานนะครับลุยส์เอนริเก้ก็ต้องเปลี่ยนดอนนารุม่าออกแล้วก็เอามัตเวซาโฟนอฟลงไปเล่นแทนครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าดอนนารุม่าจะได้แผลใหญ่มากแต่ว่าซิงโก้ก็ไม่โดนแม้แต่ใบเหลืองซึ่งจะทำให้เขาถูกไล่ออกเนื่องจากว่าเขาโดนใบเหลืองไปตั้งแต่นาทีที่ 13 แล้วครับมาร์ควินยอสกัปตันทีมเปเชบอกว่าผมไม่รู้ว่าผู้ตัดสินอยู่ในตำแหน่งที่เห็นไม่ชัดหรือเปล่าแต่ว่า VAR ก็สามารถเช็คได้นะครับเรื่องแบบนี้มันต้องปกป้องผู้เล่นและการที่ไม่ให้ใบแดงในเหตุการณ์แบบนี้เขาถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างมากครับแผลของดอนนารุม่าน่ากลัวมากนะครับจนเขาต้องใช้สเตปเปิลเย็บปิดปากแผลถึง 10 ตัวครับแม้ว่าเปเชจะเสียประตูมือหนึ่งไปในขณะที่เกมยังเสมอกันอยู่0-0 แต่สุดท้ายพวกเขาก็เอาชนะโมนาโกไปได้นะครับ4-2 และยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับส่วนดอนนารุม่าเองก็ทำคลีนชีทในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 4 เกมนะครับแต่กว่าที่เขาจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะนานอยู่พอสมควรนะครับหากดูจากแผลที่เขาได้รับและเชื่อว่าหลังจากนี้เขาก็คงต้องใส่เซฟการ์ดเพื่อป้องกันหน้านะครับตอนนี้เปเชยังคงเป็นทีมนำใน ligue1 นะครับโดยทิ้งห่างมักเซยและก็โมนาโกที่อยู่ในอันดับ 2 และ 3 ถึง 10 คะแนนพร้อมกับสถิติไร้พ่ายและมีผลต่างประตูได้เสียบวกถึง 30 แต่ว่าแข่งกว่ามักเซยอยู่ 1 เกมครับ